สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับน่าจะมาพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ Tripod นะครับที่ได้อัปเดตไปแล้วนะครับของทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับแล้วก็นัดจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับสกิล Tripod นะครับว่ามันมีผลยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Tripod นะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ Tripod นะครับเอาง่ายๆนะครับมันคือเหมือนกับ passive effect นะครับที่มันจะทำให้สกิลของเพื่อนๆเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับหรืออาจจะทำให้เหมือนกับมีความสามารถอย่างอื่นนะครับก็คือทำให้วิ่งเร็วขึ้น ทำให้เหมือนกับสกิลไกลขึ้น ลดการใช้ mana เพิ่ม stagger damage เพิ่ม weak point damage แล้วแต่นะครับแล้วแต่สกิลของเพื่อนๆแล้วก็แล้วแต่ความสามารถของคลาสเพื่อนๆนั่นเองนะครับซึ่ง Tripod เนี่ยจะมีอยู่3เลเวลด้วยกันนะครับก็คือเลเวลที่ 1 อันแถวที่1อ่ะพูดง่ายๆแถวที่ 1 เพื่อนๆต้องอัพสกิลเลเวล4ถึงจะอัพได้นะครับและแถวที่2นะครับเพื่อนๆจะต้องอัพสกิลเลเวล7เพื่อนๆถึงจะอัพได้นะครับและเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่านัดไม่สามารถอัพแถวที่ 3 ได้เพราะว่าสกิลนัดอัพยังไม่ถึงเลเวล10นะครับแต่เมื่อใดก็ตามนัดอัพถึงเลเวล10แล้วนะครับนัดจะอัพแถว 3 ได้นะครับแล้วก็เลเวลของ Tripod เนี่ยสูงสุดจะมีอยู่5เลเวลด้วยกันนั่นเองนะครับและเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเลเวล Tripod เนี่ยมาจากไหนนะครับก็คือมาจาก Chaos Dungeon นั่นเองก็คือมันจะเป็นเหมือนกับ Equipment หรือชุดสวมใส่ที่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะกดใช้ได้นั่นเองนะก็คือจะมีทั้ง 6 ส่วนนะครับด้วยกันนั่นเองครับก็คืออาวุธหัวไหล่มือเสื้อกางเกงนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอัปเกรดได้ผ่าน NPC ตรงนี้นะก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะดูได้ใน map นั่นเองก็คือเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์เหมือนกับ 3 ดาวอ่ะเป็น 3 สีนั่นเองเหมือนแบบ7สีทีวีเพื่อคุณอะไรประมาณนี้ครับแล้วเพื่อนๆเข้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆก็กดนะครับ transfer skill tree ตรงนี้นั่นเองนะครับคือเพื่อนๆสามารถที่จะ transfer ได้โดยที่ถ้าสมมติมันเป็นไอเทมอย่างนี้นะเพื่อนๆสามารถที่จะ transfer เลือกได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เหมือนกับสกิลเพื่อนๆแรงขึ้นนั่นเองนะอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับระบบ tripod system แบบใหม่นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับระบบ tripod แบบใหม่นะครับเพื่อนๆจะ drop ไอเทมจาก Chaos Dungeon เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆจะ drop เหมือนเดิมนะตั้งแต่ tier 3เป็นต้นไปนะครับจะ drop เหมือนเดิมเลยแต่เพื่อนๆจะไม่มี inventory ไว้เซฟแล้วเหมือนณตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะเหมือนสลับสับเปลี่ยนเซฟ tripod ที่เราซื้อมาจากร้านค้าเพื่อที่จะอัปเกรดเหมือนกับให้ เพื่อนๆ benefit หรือว่าได้ประโยชน์สูงสุดในการที่จะทำให้สกิล tripod ของเพื่อนเนี่ยเป็นเลเวล5นั่นเองนะครับมันจะทำง่ายมากๆนะครับอ่ะแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้อีกนะครับแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนๆจะต้องเหมือนกับกดทีละอันทีละอันนั่นเองนะครับอ่ะแต่ณตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ของ Inventory Skill Tree หรือว่า Tripod ได้ก่อนที่ patch ใหม่จะเข้ามาหรือว่าระบบใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเอาชิ้นส่วนใดก็ตามเนี่ยเพื่อนๆเซฟทิ้งไว้นะครับ และเมื่อ patch ใหม่เข้ามาระบบ Tripod ใหม่เข้ามานะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะหายไปเลยนะไอ้ Inventory เนี่ยจะหายไปนะครับ แต่ skill ใดก็ตามนะครับ Tripod ใดก็ตามที่เพื่อนกดเรียนรู้ทิ้งไว้เนี่ย มันจะเซฟเข้าไปในตัวเพื่อนๆ โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อตัวละครนะ ไม่ใช่ทั้ง ID นะครับตัวละครไหนตัวละครนั้นนะครับ ต่อให้เพื่อนๆมีแบบ Gunslinger 5 ตัว มันก็จะนับเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปนะ มันไม่ได้นับเป็น ID นะครับอ่ะนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเซฟพวก skill BiS หรือว่า skill ที่แรงที่สุดที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นใน Legion Raid หรือว่าใน Abyssal Dungeon หรือว่าในคอนเทนต์ใน PVP อะไรของเพื่อนแล้วแต่นะเพื่อนๆสามารถที่จะเซฟทิ้งไว้นะครับ และพอ patch ใหม่เข้ามาเพื่อนๆสามารถที่จะเอ้ยโอเค Tripod level 5 เลย เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาใน Chaos Dungeon หรือบางทีนะครับ ไอ้พวก <coughs> ไอ้ Tripod เนี่ยมันอาจจะราคาขึ้นนะครับ แต่ณตอนนี้นะราคามันขึ้นมากๆเลยนะครับ จากหลักสิบเป็นหลักร้อย จากหลักร้อยเป็นหลักพันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะรอให้ราคามันซาลงสักประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือว่าบางทีนะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าสมมติระบบใหม่มันเข้ามาเนี่ย มันจะถูกลงหรือเปล่านะครับ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะเซฟไว้ก่อน และนัดแนะนำนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิด Inventory 3 4 5 นะครับ ได้อีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะเซฟ Tripod ที่เพื่อนๆจำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคที่ 1 สเปคที่ 2 นะครับนะสามารถที่จะเก็บไว้เผื่อได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการเตรียมตัวคร่าวๆนะครับของเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆสามารถที่จะเหมือนกับเตรียมตัวเพื่อที่จะถ้า patch ใหม่มา เพื่อนๆต้องการที่จะสลับสับเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องกดออกมาเหมือนกับคุยกับ NPC มันมาก่อนแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนใน dungeon ได้เลยไปแบบไอจุดวงกลมแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะถ้านัดผิดพลาดข้อมูลประการใดนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวนัดจะปรับปรุงในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ข่าวดีนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีการปล่อย Official Patch Note นะครับของทางเซิร์ฟเวอร์ NAEU หรือเซิร์ฟเรานั่นเองนะครับ ซึ่งล็อกได้คอนเฟิร์มแล้วนะครับว่าจะมีการเหมือนกับปล่อย roadmap มานะครับ ให้เพื่อนๆเหมือนกับได้ชิมลางได้รู้ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเกี่ยวกับ roadmap ของเดือน 8 นั่นเองนะครับ คาดว่าน่าจะมี roadmap แล้วก็รายละเอียดของคลาสใหม่ว่าเดือน 9 เนี่ยหรือว่าปลายเดือน 9 เนี่ยคลาสอะไรมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Reaper Scouter หรือเพื่อนๆอาจจะรอไปไกลจนถึงแบบเขาเรียกอะไร Summoner เลยนะครับ แต่นัดคาดว่าน่าจะเป็น Scouter ไม่ก็ Reaper นั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนกับ Quality of Life หลาย ๆ อย่างนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเหมือนกับใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในอาร์เชียนั่นเองนะครับอ่ะยังไงสุดท้ายนะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามากดไลค์เข้ามารับชม แล้วก็กด subscribe ให้ MyRO Gaming นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ member นะครับแก๊งปลาวาฬอ้วนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ แบบ สนับสนุนนัดมาตลอดนะครับ แล้วก็น่ารักกับนัดตลอดเลยนะครับ ขอบคุณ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 จริง ๆ ขอบคุณจากใจนะครับอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอ่ะแล้วพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามันมี Official Patch Note นะครับ เดี๋ยวนัทจะแปลแล้วก็ลงเป็นคลิปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ